ກາບສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວไก่ເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນະ ໄກ່ຊິມາແກ້ງແມ່ຕຽງ ໄກ່ຊິໄປເຊີໄພລາວ ຊິໄປເຊີໄພລາວ ເຊີໄພຫຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ຊິຖ້າດາວເรืອງກ່ອນ ອາບນ້ຳມາກໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เจอของดีเลย
ນາງກຳລັງນຸ່ງເຄື່ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກຳລັງນຸ່ງເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ.
ຊິໄປແກ້ງແມ່ຕຽງພີ່ນ້ອງ <coughs> ຊິໄປແກ້ງແມ່ຕຽງກັນ ຊິເອົາເງິນໃຫ້ລາວພີ່ນ້ອງ ຊິເອົາເງິນເຊີໄພລາວ ຊິບອກວ່າເງິນເດືອນເນາະ ແຕ່ຈິງນະມັນເປັນເງິນລາວເອງ ເງິນໃຊ້ໜີ້ລາວ.
ເງິນໃຊ້ໜີ້ລາວ.
ລາວຊິເຮັດໜ້າຕາຈັ່ງໃດເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ລາວຢູ່ນອກດຽວນີ້ ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ລາວຢູ່ນອກພຸ້ນແຫຼະ.
ພໍດີແລ້ວ.
ຫຍັງນີ້ນະ?
ແຍງ.
ແຍງເຮັດຫຍັງ?
ແຍງຊ່ອນລະຮວກກົບລະຮວກຂຽດ.
ນີ້ໃຊ່ສານະ.
ລອຍຈັບໄວ້ເດີ້ນະ.
ແຫສາ.
ແຫມີແລ້ວ ກະລະຊູໃສ່.
ເອົາຂີ້ເຫຍື້ອລະໝໍນະ.
ໃສ່ສົດມັນນະແມ່ ນຳເຈົ້ານະ.
ນັ້
ນເດ້ ນຳເຈົ້າ.
ນຳມຶງນີ້.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ໃນມືເຈົ້ານະ.
ເອີ.
ໂອ້ຍ ອອກກວ້າງໆໄປ.
ໄປໝ່ອງກວ້າງ
ໆ. ເອົາເຊືອກນະ ຖືເອົາເຊືອກນະລອຍ.
ເອົາລູກເຊືອກມາລູກ.
ພີ່ລະ
ຢ່ານອນບໍ່
ມັນໂຕແບບ ແຈມັນ. ເອີ
ດຶງ ໄອ້ໄກ່ ໄອ້ໄກ່ນະດຶງກ່ອນ ແຈມັນ.
ພູດມາໃນທາງນັ້ນ ໃຫ້ອີນາງ ເອີ ແຈນຳໝອງມຶງນັ້ນແຫຼະ.
ຂອດໄວ້ນີ້
ຂອດໄວ້
ນີ້ ຂອດໄວ້ນີ້
ນີ້ ດຶງອອກມາແລ້ວຂອດໄວ້ເລີຍ.
ເອົາອອກໂລດ ຫຍິບອອກໂລດ ມັນຫຍິບໄວ້ ແຈມັນຫຍິບເຊືອກອອກໂລດ.
ອໍ ຫຍິບອອກໂລດບໍ່?
ເອີ ຫຍິບເຊືອກອອກໂລດ. ເອີ ຫຍິບອອກໄປແລ້ວກໍດຶງເຊືອກອອກໂລດ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ.
ຂອດໄວ້
ຂອດໄວ້. ໂອ້ຍ
ສະຕິກສູ້ຫາຈົນຊິຫງາຍຫຼັງທວດເນາະ.
ຂອດເອງບໍ່? ຂອດບໍ່?
ເອີ ຂອດ.
ສູ້ແຫໃສ່.
ສູ້ແຫໃສ່.
ໄປເລີຍ ໄປນີ້ຈ້າ.
ແນວນີ້ບໍ່ແມ່?
ເປັນຢູ່ບໍ່?
ແນວນີ້ບໍ່? ເອົາຂຶ້ນແນວນີ້ບໍ່? ບັດ
ມັ
ນກໍສູງ
ໄປທາງມຶງນະ ມັນນະ.
ເອີ ເອີ
ນີ້
ກໍໄດ້.
เขาจะมาอยู่บ้านนาโมงไงแม่
มาอยู่ได้บ่
อยู่ได้บ่
โต
ยัด
อีแม่คือดวงดีเถอะว่ะ
เงินเนี้ยแบบนี้
มาอยู่น้ำกันยังวะ
โอ้
ให้ข่อยป่ะ
ค่าน้ำค่าไฟเหรอ
ขาน้ำขาไฟ
ใช่จะเอาให้ค่าน้ำค่าไฟ
ขอบใจเด้อให้ร่ำให้รวยค่าน้ำค่าไฟป้าพาสิมาให้แม่ค่าน้ำค่าไฟหลายปานนี้
หลายเดือนเนี่ยหลายปี
เอาอยู่
อันช่วงสายสิมาจ้างเลี้ยงเด็กอยู่ของข้าละออดอกจ้างก่อนข้าละออกจ้าง
จับแล้ว เอามาจับเงิน จับเงินจับจ่อยจับเรื่องอ่ะเออ จับตัวนี้ดีอันนี้
จับไปแบะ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 ออกนั่น
เอ อ
เด้อ
นี่ลงไปที่เออ
หนึ่งสองสาม
หาเบี้ยว <laughs> ยืนออกมาเออ
สงสัยญาติ
เงินเจ้าเองเนี่ย
โอ้ย
เจ้าเองว่าจะ
พ่อเดี๋ยวอันนี้เนาะไปไปชูลูก
อะไรมันคือเป็นอะไร
เงินเฮาแล้วหายเจ้า
มันบ่ตรงตอนนั้นแจน่ะมันบ่นั่นน่ะดึงให้มันมันงอหอม
แจในแม่นั่น เออ
เงิน
มันสุกูผัดกวาง
เงินเดือนแหมเอาหายเจ้า
ดึงใหม่อีกไหมคะ
อืม
เออดึงไปอีกเสือกตัวนี้
เจ้านั้นเลยดึง
เงินเดือนบ่นี่
การหายบ่คนละครึ่งบ่
คนละครึ่ง เงินเดือนเอาออกวัน
เจ้าน่ะดึงเสือกไปอีก
เออมึงดึงไปอีกเสือก
คือแหน่เนี่ย
เห็นเจ้าจมบ่มีเงินซื้อน้ำมันเนาะ
นี่เอาหูดออกเลยท่านเจ้าดัน
ก็บ่มีเรื่องหน้าเลย
เราสิลงหน้าพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินซื้อน้ำมัน
เจ้าละสาว
เบิ่งให้ปลาดู
เออทางนั้นดึงเอาเออดึงเอาทางนั้น
เออ
มันยับไปเดี๋ยวก็สิมายัง
แม่มันของพอ
เจ้าสิเอามายัง
พอแล้ว แต่ตั้งนั้นดึงเออดึงออกมามันเออมันจังกว้างสำคัญ เออ
มันแบนลายมันสิบ่มัน
โอ้ยมันมีประมาณสั่นเลย มองได้มีกบมีเขียดมันคือประมาณสั่นเลย
มันเป็นตุ่ม
มันจึงบ่ไหลออก
จะนับมึงได้เงินเท่าไหร่
ยัง
คือมึงนับมึง
บ่นับแล้วเท่าไหร่แล้ว
ให้ทำได้ก็เอา เอามาซะเอาใบเดียวพอ
เออ
ใบเดียวก็บ่ได้เด้น้ำมันครึ่งกระตุกก็บ่ได้
ใบเดียวพอ
อันช่องใบนี่ยังบ่ได้ครึ่งกระตุกสี่ใบเพิ่นจะได้ตุกหนึ่ง
มันเกินสี่ใบนะ
มันมีสิบใบ
ให้ฮอด10ใบนะเบิ่งนับดูฮะ นับดูฮะ นับแน่งกว่า
ห้า หก เจ็ดแปดเก้าโอ้ยใบเดียวก็บ่ตื่ม
โอ้ยก้าวหน้าก้าวไกลเนาะ ก้าวหน้าก้าว
ใบเดียวก็บ่ตื่มเนาะ
เอา เอาไป
อ่ะพอแล้วมันแล้วแหละ
พอ
เออ
เอาไปเมียนไว้นี่ซะก่อนบัด อันมือ
ไปย้อยมา
มาแล้วจังสู้ลูกมัน
ป้านั่งเอาไปไว้
อ้าว อันย่ามอยากกินอันหัวกบ
หายก็หายแต่ผู้หายเนาะนาง
หญ้า บัจับ
จับแหน่งน้ำกันบักลวงบักลายหายแต่ผู้หายหายใช่นางเอ้ยบ่ได้
เออ
ดวงดีว่ะอีแม่
เงินเนาะหาย
หายแล้วแม่บาดนี้คำพูดบ่ได้เงินนะหายแล้วแม่เสียเข้าหาย
น่ะ
ไปแบ่งน้ำ
ได้หายแต่ผู้เดียว
ไปแบ่งน้ำปลาเตียงหาเจ้าอันนี้ ไปขอแบ่งน้ำปลาเตียงไปหายดำกันอยู่แม่นบ่
โอ้ใช่
ไปหาเห็ด
โดย
เฮาคือบ่ได้เนาะนางลืมว่าถ้าปะนางก็เฮาบ่ได้
ไกด์บอกไปหาเฮ็ดนะ ไกด์บอก
อยากไปน้ำได้ไหม
ไปแดก
ไปน้ำบ่ได้ดอก
ไก่
ยุ่งหลาย
ยุ่งหลาย
กินก่อน
บัดเห็นอย่างที่โทรมา โทรมายังให้ไปถ่ายคลิป
โอ้ย โอ้ยผมไปยังไกลก็
ไปจะมาของเครือโลก
โอ้ยอีทอนมันไปอันหาน่ะเจ๊โรงเรียนมันหัวมันโทรมาถ่ายคลิป
โอ้ยเป็นไงบ่ยพวกนี่ดิมันบ่คือคนนั่น
ใกล้ๆบ่ว่าเพื่อนว่าเขามันใกล้โรงเรียนมันใกล้หนทาง
มันคือคนหัวใจ ของเครือโลกเฮ็ดได้ไหน
ขี่รถจืดไปหนทางนั้นเถอะ
มีแต่โหลดสอง โอ้อันนี้ยังคือจองกันตลอดติดเกม
นะ ยังเอาไปแม่ละ
ขายดูล่ะ
แม่
ขายไปด้วย
แก
ติดเกมบ่
เจ้าน้ำเจ้า
โทรละ
สวัสดีป่ะลุง
นี่ หาย ขอโทษเด้อขอโทษเราพีชนี่เรา
บ่แม่นมาว่ะ
กินอีหยังน่ะ
ตำมังยม
กินไหมเฒ่า
ในสเปกเลย
สเปกเจ้าจ้ะ
มันถือบางแง่
สเปกเจ้าเด้
ขจับกับเกลือนี่บ่วะ
นี่สเปกเจ้า
หล่อที่สุดในโลกไม่มีไฟถอ
เออ แม็กกันหัวฟัน
โอ้ยมีแต่เจ้านี่แหละยอกข่อยหล่อนะ
เรียกว่ายางของยางอีกกับ
โอ้ย ได้เงินแล้วก็บ่อวยพรบ่อวยหยังเลยเนาะ เออ
ลืมแล้ว
แม่กระเป๋าอะไรกระเป๋าจัง
ลืมภาพไปแล้ว กระเป๋ากระตุนนั่นแหละ
กระเป๋ากระตุน
เว้าคำอวยพรไปนั่งใกล้แล้วบัดนี้ คนจึงได้คำอวยพรนำ
ลูกเอาเงินมาให้พี่น้องเอ้ย คอยลูกอยู่ดีมีแห้ง และสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองได้ลูกยิ่งก็ให้ซ้อนง่ายได้ลูกชายก็บอกได้ใส่พังให้คุณพ่อคุณแม่เด้อ
เศร้าเลยบ่
อืม
ร่ำรวยเนี่ยเด้อเงินได้หลายๆจากมาให้แม่หลายๆแน่แม่ก็มักเงิน พี่น้อง สุดท้ายแม่ก็มักเงินก็เอาเงินมาให้หวยหัวยิ้มเลยธรรมดาดิหวยยันหนางออยู่ มาด่าก็หายคืนแล้ว
เฒ่าแล้วที่เฮาไปยังได้หลายเงิน
บ่ได้เอาหลายดอกเอาพอได้ใช้ได้จ่ายกับพ่อ บัด
มันหนักบ่มันบ่พอใส่พอจ่ายแล้วบ่ เงินที่ซื้อน้ำมันลงหน้า
เว้าซื่อๆเลยแหละเงินสิซื้อปุ๋ยยังบ่ทันมี
คุยกับแพงโพดคุยกันนะ
ยังว่า
พันปลายบอก
สอบ1,000ปลาย
ปุ๋ยชูชัยน่ะ700
700ลงไป
ปีแรกนี่ซื้อ550ปีนี้750บ่
750ไปเอาเอง
แปลเอง
ท่านเอามาส่งนะ800
เอามาส่งน่ะ800
อืม
แป้งใช้บัตรกระสอบ
ในบ่อนห่อหลายๆดี
ตามกันต่อต่อต่อพี่น้อง อ้าวกับหลานตามกัน
มีเงินซื้อมีบ่ได้
ให้กับเจ้าอยู่ใส่พุยปีนี้
เห็นหน้าจังมองปีนี่ อีแม่
อันบ่มีผู้เฮ็ดก็เฮ็ดเอาแต่หม่องเดียว
เออ
ถ้ามีผู้เฮ็ดก็เฮ็ดหลายหม่องคือเก่า
สติ๊กก็เช็คมองซะ
บ่ได้หน้าแล้วมันมีเงิน
อ้าวบ่เห็นหน้าเหรอ
โอ้ยมันไปเฮ็ดงานบ่เฮ็ดหน้า
เออ
บ่าวโจ้บ่าวเจมสาวมัดซาบ่ให้เฮ็ดหน้าได้อีแม่
ยังบ่ฮู้ว่าเฮ็ด
อืม
มันบ่ได้เงินได้คำนี่แหละลูกนั่งลูกก่อน
ว้ายสามารถ
โจ้น่ะไปไทยแล้ว
ไป
แล้ว
เดือน
ได้เงินเดือน17,000บ่ได้มัน
จักแหละบ่ทันได้เห็นเงินน้องเอ้ย
ท่านนี้ยังมันว่า
บ่ทันได้เห็นเงินเห็นคำดอก
ค่ามัดจำห้องนะ8,000เพิ่นว่าค่าห้องอีก3,000
บ่าวเจมเป็นคนจ่าย
ซื้ออยู่ซื้อกิน
ก็มันคือเรือจากยายพันหนึ่ง มันจะเนี่ยมัดจำ
นางเฮ็ดเพชรโพด
ไปต้องคิดกันนั่นแหละ
สมัคร
โทรมาจังว่าเขารวยได้แม่บ่ลูกใจหลาน
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่น้องเด้อ
เขาจะตั้งแจกไว้บ่
ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามครูบาน่าใช่เนาะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ติดตามบ่าวไก่เด้อพี่น้องเด้อ
มาถึงแจก
ขอบพระคุณทุกหมองทุกบอนเนาะที่คอยให้กำลังใจไก่มาตลอด
อืม
อยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดี